เอาไป เจริญเจริญในลูกเด้ออายุมันเพิ่นยืน สุขภาพกายสุขภาพใจนี่สำคัญที่สุดรักษาสุขภาพกายถ้ากายดีใจก็ดีถ้าใจดีกายก็ดีใจท่าน มันบอกตรงๆท่านยังใจบ่ทันแน่วแน่ใจยังยังปริโภทยังกังวลอยู่
โดย
ใจยังกังวลยังสับสนอยู่ กูสิเอาจังได คือ คนเป็นคนปริโภทกดไหลย้อนเป็นคนกังวล มันได้มาจากกรรมพันธุ์ ได้มาจากกรรมพันธุ์ ไม่ทันก็ไม่ธรรมดาเด้ เป็นคนกังวลเป็นคนขี้ระแวงเป็นคนขี้ตกใจ ลูกชายคือแม่ว่าอาภัพแต่ว่าเอามาหลายโพด บ่ถึงว่าพี่เนี่ย
บ่ถือเกี่ยวกัน
ทำทานนาเสาเป็นคอนที่ว่าเลย เบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องทาเบื้องทางเบื้องสูงส่ง มุมอยู่ ไม่งวดนี่มุมอยู่ผ่านอยู่
สาธุ
อ่ามองนี่ เห็นมุมมือมุมขึ้นไปขอบครูบาอาจารย์เมื่อไหร่เพิ่นเมตตาเพิ่นมาเพิ่นขยันบอกขยันสอนไปเพิ่นจะไปเมื่อใดล่ะ
เออขนาด
มื้ออื่นยามแลงครับ
อ๋อเมื่อนี้อยากไปหาเพิ่นได้ไป
โดย
เสียค่าน้ำมันรถเพิ่นเนี่ยเขาบ่ได้ เพิ่นบ่ได้เสียน้ำได้เพิ่นเอาน้ำเติมรถได้
โดยขน่อยเอาขน่อยขอลาเด้อ
เออ อ้างไหม สาธุอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิสตุขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยสัพพรันสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยถาขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มที่เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญสาธุสัพพีติโยวิวัชตุความจันไรทั้งปวงของท่านจงบำราไปสัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายไปมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแด่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขและมีอายุยืน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสถีพระวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ท่านทุกเมื่อเถิ
สา
ด
ธ
ว่านะโม
ุ
เดี๋ยวเอาคาถาว่าให้มาห่อนหวยว่าให้สวงว่าสวงว่าสวงว่าเมื่อเด้อว่าตามนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
วะวะวะ
วะวะวะ
วางวางวาง
วางวางวาง
จืดจืดจืด
จืดจืดจืด
จางจางจาง
จางจางจาง
ความสนิทใจ
ความเสนียดจันไร
โรคาพยาธิ
โลคาพยาธิ
ที่ข้าพเจ้ามีอยู่
ที่ข้าพเจ้า